ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม BMW นะครับ G20 330e รถคันนี้มาพร้อมระบบเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ ได้เข้ามารับบริการติดตั้งชุดลำโพงตรงรุ่นของ MOREL Made in Israel นะครับ การติดตั้งเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ อันนี้เป็นการติดตั้งตัวลำโพงชุดหน้านะครับ ตัวลำโพงที่เราติดตั้งเนี่ยจะเป็นตัว MOREL นะครับ IP BMW 42 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในเรื่องของความแตกต่างระหว่างตัวลำโพงก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นลำโพง Harman Kardon อันนี้จะเป็นลำโพง MOREL ท่านจะเห็นได้เลยว่าโครงสร้างลำโพง Harman Kardon เนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกันกับลำโพงที่เป็นลำโพงเกรดไฮไฟปกติเลยนะครับ เป็นกระดาษ แม่เหล็กเท่านี้ tweeter เป็นพลาสติก พ่นสีเงินมาเพื่อให้เกิดความแตกต่าง นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในฝั่งของ MOREL โคนเนี่ยเป็น poly ทั้งหมดขอบยางนะครับ ท่านดูแม่เหล็กครับ แม่เหล็กตัวนี้เนี่ยเป็น neodymium นะครับ เป็นตัวแม่เหล็กเหลวนะครับ ผมให้ดูไซส์ เนี่ยครับ Tweeter เป็น Tweeter Signature ของเขาเลยนะครับของ MOREL ตัว IPMP 100 นะครับ Made in Israel นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเกรด OEM ปกตินะครับ อันเนี้ยผมให้ดูถึงความแตกต่างกันเลย ทีนี้เรามาดูถึงเนื้องานการติดตั้งนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นตรงรุ่น น็อตเดิม ปลั๊ก เป็น Original ปลั๊กเสียบเข้าไป tweeter ใส่ตามช่องเดิม ไม่มีการเจาะไม่มีการตัดนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเช็ค phase ด้วยนะครับ แล้วก็ polarity เพราะในรถแต่ละคันเนี่ย phase และ polarity ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราขันน็อตเสียบปลั๊กแล้วส่งงานลูกค้าไม่ถูกต้องเลยนะครับ ชมในส่วนของลำโพงชุดหลังนะครับ Harman Kardon เนี่ยลำโพงที่อยู่ใน G20 นะครับ จะอยู่ที่แผงประตู ด้านหลังนะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิมเช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยตัว tweeter จะอยู่ที่ตัวแผงประตู เดี๋ยวเราจะต้องเอา tweeter ตัวนี้ ประกอบเข้าไปที่ตัวแผงประตูนะครับ ปลั๊กเป็น plug and play เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้ตัวลำโพง center นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นลำโพงแยกชิ้นแกนร่วมโทษครับ จะเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ขนาดเท่าเดิมติดตั้งตามตำแหน่งเขาเลยเช่นเดียวกันนะครับ
เอาไว้ที่นี่อ่ะเผื่อ
ถัดมาจะเป็นการเช็คเฟสลำโพงนะครับ
อะไรนะ มีมักกะแพงให้ด้วย เผื่อของขาดของหายอะไรเงี้ยจะได้เอาตรงนี้ใส่ให้เขาได้
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญเลยนะครับ ในการเช็คเรื่องเฟสลำโพงและก็ polarity นะครับ อันนี้จากการที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเก็บแผงนะครับ ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะ ลำโพงชุดหลังนะครับ ตัว rear deck ข้างหลังตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วน center ครับ ทุกอย่างเนี่ยคงความเป็นเดิมๆตัวรถทั้งหมดเลยนะฮะ ครับ การติดตั้งของเจ้าตัว G20 นะครับ 330e นะครับ ที่เป็นการเปลี่ยนลำโพงตรงรุ่นโดยการเอาลำโพง Harman Kardon ออก และติดตั้งเป็นตัวลำโพง MOREL ตัว Made in Israel นะครับ ของคันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ